อ่า
ขอบคุณนะเป็นกำลังใจให้นะ คุณหมอคุณหมอครับ
ผมผมนายพร ชื่นจรูญนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามโคก
อ่า อ่า
เป็นผู้ประสานระหว่างเทศบาลกับรพสต
สถานที่ดีเส้นในประเทศดีใหญ่สบายดีนะ เวลาเข้าพอเรารับยังไง
ใครเนี่ย walk in เอ่อตอนแรกจะคัดกรองก่อนนะครับจากการที่เขาจะยื่นเข้าระบบการรักษา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ใส่ชุด พี พี อี นะคะความสะอาดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงปฏิบัติงานภาคสนาม
อ่า ตรงนี้
ใช่ครับ
ได้นะ
พี ซี อาร์ ผู้ชาย ก็จะไปตามสายตามสายที่เราติดไว้
อ๋อ อ่า ที่เราประถมนิเทศไว้ครับ
ครับผม ตกลงเรียบร้อยแล้วก็เดินให้คนไข้เดินเดินตามตามตามป้าย
อ่า ครับ
คือหญิงครับ
อ่าฝ่ายไม่มี แพทย์ต้องพักผ่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะ
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบ
อ๋อเหรออ๋อ
ก็ดีครับเช็คเขา
นะเออดี
เยอะมา มีห้องน้ำตรงนี้คือห้องน้ำใช่ใช่ครับ
ทีมงานเข้มแข็งครับ สวัสดีครับนายกเอาห้องนี้เป็นห้องของอะไรครับนายกครับ
นี้เป็นห้องผู้ป่วยชายครับสิบสองเตียงเท่ากันครับแยกหญิงชาย
อ๋อครับ สิบสองเตียงเท่ากันแยกหญิงชายชัดเจนนะครับ
ครับชัดเจนครับ
มีห้องน้ำในตัว
ครับ
สะอาดสะอ้านครับผม
ครับ
มีการระบายอากาศที่ดีนะครับ
ครับ
โอเค ครับ
ครับก็วันนี้วันที่สิบสองสิงหานะครับ
ครับ
เป็นวันดีนะครับวันนี้เราก็เทศบาลลำโคกนะครับก็ได้เปิดศูนย์พักคอยนะครับเป็นวันนี้เป็นวันเปิดนะครับอยู่เอ่อจะเปิดทำการรับคนไข้เมื่อไหร่อยู่ที่เอ่อ
ครับ ครับ
เอ่อหมอครับว่าจะให้เข้าเมื่อไหร่รอเช็ครอทำการอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีให้ทราบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ชาวตำบลสามโคกทุกท่านรออีกสักแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ครับเป็นวันนี้วันเปิดนะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ว่ามาเปิดนะครับ
ครับผม
ครับ